เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
นาช่วยแก้ระบบด้วยนะคะ
เต้นได้ไหมพี่บอล
หนูจะบ้าแล้วคิดถึงพี่เจมส์กับพี่เบลล่านะคะ
เต้นได้ไหม ต้องเต้นด้วยเหรอ ผมทำเต้นนะงั้นนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TV3 Star Chat ค่ะ แหมรอกันนานแล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห network เราล่มแล้วแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเพราะว่าคนเข้ามาแชทกันนานมากเลยนะคะ แล้วก็แก้ข่าวนิดนึงเมื่อกี้เห็นบางคนบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าพี่ๆเขายังไม่มา มาแล้วแล้วก็นั่งอยู่ข้างๆนี้แล้ว ถ้างั้นขอต้อนรับค่ะ เจมส์จิรายุพี่เนยโชติกาแล้วก็เบลล่ารานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เข้ารายการโดยแบบว่าไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัว <laughs> เจมส์ยังเมาส์อยู่เลย
ผมเป็นคน
นะ
ครับ
นี่ครั้งแรกปะคะได้มา
อะไร
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกเลย
TV3 Star Chat
ครั้งแรกของทุกคนนะ
ค่ะเอ้ย
ครั้งแรก
นี่แม่วันนี้
หรอครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกโอ้ย
ครั้งที่สองเคยมารอยมาน
นี่เป็นยังไงบ้าง
เราเด็กไงเราก็ครั้งแรก
อ่า
พี่เนยตื่นเต้นมากค่ะ ตอนมาแบบ
ตื่นเต้นค่ะ
เฮ้ยจะต้องทำยังไง
กล้องอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
จะมีใครคุยด้วยไหมเพราะพอมาได้เห็นห้องถ่ายทอดสดอันใหญ่กว้างของเราประมาณ
ใหญ่กว้าง
4x3 เมตร เป็นยังไงบ้างคะ
ทำอะไรอยู่เฉย
รู้สึกยังไงบ้างคะ อ่ะวันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมแชทกับดารานักแสดงทั้ง 3 ท่านนี้นะคะ ก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกก่อนได้เลยที่ thaitv3.com แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะคะ รายการของเราเนี่ยสามารถดูผ่าน
ๆอ่านไม่ทันเลย
แอปพลิเคชัน iPhone หรือว่าสมาร์ทโฟนได้แล้ว
อย่าเพิ่งเขากำลัง
นี่ตื่นเต้น
แป๊บนึงเขาพูดอยู่พี่
พูดอยู่ เขากำลังพูดอยู่
พูดได้
เนย
เดี๋ยวสิ
ตื่นเต้นตกใจมาก
เขาไม่ได้ปิดไวเลสเราระหว่างเขา
เดี๋ยวสิ
คือ
พูด
พี่เนยเนี่ยแบบเป็นกังวลมากตอนมา
นี่ไงน้องเนยน่ารักมากไง
ใจเย็นสิใจเย็นสิ
จะมี
นานๆทีจะมี
นางบอกว่า
อยู่ตรงไหนคะ
จะมีใครคุยกับฉันไหม
อ๋อเหรอ
แล้วจะมีคนแชทมาหาเนยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีนี่ไง
นั่ง กลัวไม่มีคนเอาโปสเตอร์อย่างเงี้ยแบบโอ้โหฮอตจะตายพี่เนย
ต้องบอกว่านางสวยมากที่สำคัญขออีกนิดนึงละกันนะคะ ฝากให้ follow IG ของช่อง 3 ด้วยอันนี้เย็นนะย้ำเน้นย้ำเย็นน้ำผิดบ้างย้ำ
อืม
เน้
แล้วก็เน้นนะคะว่าเป็น
นย้ำ
Instagram ของช่อง 3 จริงๆ นั่นก็คือ CH หรือว่า Channel 3 นะคะ CH3 Fan Club ส่วนอันอื่นก็ แล้วแต่ละกันแต่ว่าเป็นของคนอื่น
ค่ะ
อันนี้ก็คือเราเพิ่งมีสดๆร้อนๆวันนี้เลย
เป็น Official
ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องก็ไป follow กันได้เลย เอาละค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าบอกกฎกติกานิดนึง <laughs> ที่ตื่นเต้นดีไปตลอดเวลา
เป็นอะไร
<laughs> ยังไง
มี
มีชื่อพี่ด้วยเห็นหรือเปล่าล่ะตั้งหลายคน
นี่เกิดอะไรขึ้น
นี่คือไม่ได้ฟังพี่เจินเลยค่ะ
เนี่ย
ไม่ฟังนางไม่
อ่านหน้าจอ
ช่วย
ฟังอะไรทั้ง
หาชื่อตัวเองอย่าง
สนใจพี่เขาหน่อยครับ
นั้น
โอเค
เดียว
พี่เนย
สนใจนิดนึงพี่เนย
เออเออเออ
สวยมากๆนี่ไงพี่เนย
โอเค
คืองี้
สวยมากๆ
เดี๋ยวเขาจะคุยกับเราตลอดเวลาพี่เนยคะ
โอเคค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องตื่นเต้น บอกของรางวัลก่อนดีกว่านะ วันนี้เรามีกติกาคือ
อ่า
จะมีคำถามทั้งหมด 6 ข้อ ให้สามารถตอบเข้ามาใครที่สามารถตอบได้เร็ว แล้วก็ถูกต้องที่สุด 10 คนเท่านั้นนะคะ รับของรางวัลไปเลย ซึ่งก็จะมี หนังสือนิยายค่ะ สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ
อยากได้อะ
gift set เสื้อทั้ง 5 เรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพด้วยด้านนู้นนะคะแล้วก็มี
นี่ใช่ไหม นี่เลยนี่เลย
gift voucher ร้านอาหารญี่ปุ่นมิยาบิของคุณวุฒิสุรินคารวุฒิใช่ไหมคารวุฒิสุรินทร์นั่นเองนะคะ
นี่
และที่สำคัญคนที่ได้ที่1เนี่ยจะได้รับไปเลย Fast Track
หนูติดบัญชีจุฬาดีใจกับหนูหน่อย
เข้างานจุฑาเทพนะจ๊ะเข้าไปจิบน้ำชายามบ่ายกับคุณชายพุฒิภัทรกันได้เลย ถ้าทราบกติกาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมฟังคำถามไว้ให้ดี แล้วก็ตอบเข้ามาให้เร็ว แล้วก็ถูกต้องที่สุด6คนเอ้ย6คำถามเท่านั้นนะคะอ่ะมาพูดคุยกันดีกว่า ตอนนี้พูดคุยได้แล้วพี่เนยโอเคปะคะ
คุยได้แล้วค่ะใคร
เดี๋ยวที่เห็นของรางวัลแล้วอยากได้ขอได้ไหม
ไม่
อยากได้อีก
ให้เขาไปก่อน
เอาให้เขาไปก่อน โอเคโอเค
อ่ะทั้ง
เธอก็เล่นเกมสิ
โอเคครับ
ไม่ได้แล้ว
เอาเหรอคะ
ไม่ได้ไม่ได้ สงวนไว้กับแฟนๆเท่านั้น
โอเคโอเค
อ๋อโอเ
ได้
เลยอ่ะรู้สึกไงบ้างพี่เนยวันนี้ดูตื่นเต้นอะ
ค
ก็ตื่นเต้นมีแต่ตอนแรกก็คือเข้ามาเจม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  ไหนอะ
ไม่มีใครแชทมาหาฉันเลย
เออพอสักพักเริ่มมี
นางกลัวจ้ะ
เมื่อกี้ไม่เห็นจะพูดเลย
ก็เลยแบบดีใจไง ทำไมเหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นจะพูดเลย
อ่ะก็มีคนชมต้องบอกว่า
เห็นไหมพี่ใจสวยมาก ชอบ
<laughs> ชอบมีแต่คนชมชอบ โอ้พูดถึงละครกันก่อนดีกว่านะจ๊ะเอาล่ะพุฒิภัทรคุณชายพุฒิภัทรตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ
ค่ะ
ครับ
แบบว่าถือว่าแบบเรตติ้งดีเลยแหละแล้วตอนนี้จู่ๆพัดลมของเราก็เกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นมา อยากจะกรี๊ดเจมส์จิรายุเสียงดังมาก ถามก่อนเรื่องแรกของเจมส์ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับเป็น
รู้สึกไงบ้าง
เรื่องแรกครับโอ้ปิดแอร์เลย <laughs>
น่ากลัวมาก
ก็เป็นเรื่องแรกของผมครับที่ได้มาเล่นเนาะกับพี่ๆหลายคนก็
เอ้ย
ใครพี่คะ
เห็นหลายๆคนที่ได้มาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็
พี่อะ
อ๋ออุ๊ย
เห็นแล้วก็มีแบบว่าทุกคนตอบรับมาอย่างดีก็ ปลื้มใจเนาะปลื้มใจแบบว่าทั้งทีมงานแล้วก็อะไรด้วยครับ
แล้วเป็นยังไงอ่ะ character ในเรื่องนี้
ก็เป็น
ขยายนิดนึง
ถือว่าเป็นคุณชายที่ค่อนข้างนิ่งเลยครับนิ่งแบบนิ่งเลยแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบว่าพูดจิกกัดไปทั่ว
ไอ้นิ่งอะแตกต่างกับตัวจริงนะ
อ่า
ใช
แต่ว่าไอ้จิก่กัดอะ
ตรงมาก
มันก็ตรงอยู่นะ
พูดไม่คิดพี่เนยพูดไม่คิด
เอาพวกไม่คิด
เออจริงพูดไม่คิด
เบาไว้เบาไว้เบาไว้
โอเคโอเคโอเค
จริง
เบาไว้
ฉันจะไม่ทำอะไรให้เธอโกรธ
โอเคโอเค
ทำไมอ่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนนิสัยยังไงเหรอพี่เนย
เขาเป็นคนชอบแกล้ง ชอบแซว
อืม
ชอบจิกกัด
แต่ดูจากสีเสื้อวันนี้แล้วเนี่ยดูเขาจะเป็นคนหวานนะ
หวานต้องหวาน
ใช่ครับใช่
ต้องบอกค่ะแฟนๆคุณผู้ชมคะตอนก่อนที่มาถึงเนี่ยไม่ใช่เสื้อตัวนี้
อืม
เป็นเสื้อสีดำ ลายดอกสีแดง เป็นดอกกุหลาบที่
ดอก
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่
ดอกหนึ่งเท่านี้
เออเอามา
นี่
แล้ว
ทัน
เท่านี้
เป็นสี
เห็น
เท่านี้
แดง
ดอกเท่าหน้าเรา
เท่านี้ แปะเลย
เต็มตัวไปหมด
แปะตรงหน้า
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่ควรเอาดอกมาเทียบกับหน้าหรือเปล่าคะ
อุ้ยพี่ลืมไป
เออ
มันคือเป็นรสนิยมส่วนตัวอะไรยังไงคะคุณเจมส์คะช่วยบอกนิดนึง
ไม่ครับก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบว่าสีสันอยู่แล้วครับอะไรอะไรที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็ใส่เพี้ยนๆดีก็ฮาๆดีครับใส่ไป
อืม
คือไม่กะเอาหล่อหรือว่า
นี่
คือไม่กล่าวหรอไม่เป็นไรหรอกครับก็แต่งตัวที่ออกมา
ไงคะ หน้ารอดอย่าง งี้นะ
เห็น
happy happy
อ๋อโอเค
บอกว่าชอบสีชมพูเป็นพิเศษเมื่อกี้พี่เนยเขาเมาส์บอกว่าสีชมพูยันข้างในเลย
ใช่ครับ อืม
ไม่แต่ว่าต้องบอกก่อนเป็นขาสั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดจะโกรธพี่ไม่ใช่นะ
อืมบ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์ที่มาเปลี่ยนใน
บ็อกเซอร์ครับ
อยู่ใน
กอง
อ่
กอง
ทุกคนเห็นหมด
า
ชอบสีชมพูอย่างเงี้ยเหรอ
นี่
ใช่ครับเป็นคนชอบสีชมพูมองแล้วมันก็
อืมใช่
ดูสดใสดี
เมื่อกี้ยังมีแฟนคลับมาถามเลยว่าทำไมถึงชอบสีชมพูคงเห็น
ครับ
อ่า
ใส่บ่อย
ก็ใช่ใช่ชอบชอบครับ
ใช่ไหมก็ชอบสดใสเนาะอ่ะนี่ก็เป็นละครเรื่องแรกของเจมส์
เรื่องแรกเลย
ส่วนของเบลล่า
ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีรอยมารใช่ไหมแล้วก็มีพรพรหมอลเวงที่เป็นนางเอกเต็มตัวเลยแล้วก็แจ้งเกิดมากๆดังมากๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ
โหฮอตจังเลย
ตอนนั้นก็ถ่ายทำเรื่องนี้อยู่
ใช่พร้อมกัน
character มันแตกต่างยากกันขนาดไหน
character ก็ค่อนข้างต่างนะคะ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีความเป็นเด็กแต่เด็กคนละแบบไง และด้วยความที่อะไร ความที่อันนึงเป็นพีเรียดด้วยแล้วเป็นดราม่าจัดเลย ส่วนของพรพรหมจะมีความ
อืม
comedy แล้วก็มีความเป็นเด็กแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยสลับร่างกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็แตกต่างกันนะพูดถึง
แล้วสำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ละครออกอากาศไปแล้ว feedback เป็นไงบ้าง
โอ้ย happy อะไรเนี่ย
อ่าเลยต่อพูดต่อ
โอ้ย happy มากเพราะว่า เราทำงานกัน <laughs> เจ๊ ไม่มีสมาธิเรา
เกิดอะไรขึ้น
ที่ผมไม่ทำอะไรเลยครับ
เหรอ
ครับ
โอเคอ่ะต่อ
ครับเชิญต่อครับ
บ้ามันเห็นนั่นไงดูสิ
อ่าพูดดิ
อืม
คืออะไรนะคะ
กระแสเป็นยังไงบ้างครับคือตั้งแต่
กระแส
อ๋อ
คือกระแสตอบรับครับผมก็คือจากจบละครตั้งแต่พุทธิพัฒน์เริ่มฉายไปครับ
feedback
ค่ะดีใจมากเพราะเราทำงานกันหนักมากแล้วเราก็ยังไม่เคยดูตัดต่อเลยพี่เจินไม่เคยแบบคือดูพร้อมคนดูแล้วลุ้นมากว่าแบบจะเป็นยังไงด้วยความที่มันเป็นแบบซีรีส์5เรื่องด้วยแล้วเราก็ลุ้นมากเพราะว่าใช่แล้วเราก็ลุ้นมากเพราะว่าการที่แบบ
อืม อืม ของเรามาเป็นเรื่องที่สาม
ป้าแจ๋วกำกับอ่ะเราอ่ะ คือป้าแจ๋วค่อนข้างละเอียดทำให้เราแบบต้องเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว
กระเบียด
กระเบียดนิ้วครับ
อืม
ทุกกระเบียดนิ้วฉะนั้นที่เราแบบนั่งดู
อืม
acting ตัวเองเลยอะว่าแบบเออเป็นไงเป็นไงอะไรเงี้ยแต่พอกระแสตอบรับออกมาแบบคนชอบดีใจมากค่ะ
อืม แล้วส่วนตัวหลังจากได้ดูเรื่องนี้รู้สึกแบบพอใจกับฝีมือการแสดงของเราไหม
ก็พอใจนะคะ แต่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบมาออกมามันก็คือเพราะว่าทีมงานด้วย เพราะแบบป้าแจ๋วพี่แหม่มอะไรเงี้ยที่แบบคอยช่วยคอยสอนนะคะ
นี่แต่สำหรับคนนี้
นี
ต้องบอกว่า
่
เป๊ะปึ้งอยู่แล้ว
เป็นตัวแม่มากแล้วนาง
เฮ้ยเดี๋ยว
สีสันในเรื่องดีกว่าครับสีสัน
ตัวแม่ไม่เอา
เป็นตัวแม่
ในเรื่อง
<laughs>
เป็นตัวแม่ไม่เอา
ไม่ หมายถึงว่า
แก่สุดเลย
คือเธอจะสวยเซ็กซี่
โห
โอเคโอเคโอเค
ตลอดต่อให้เป็นนางร้ายแต่ก็เป็นนางร้ายที่แบบฮอตอ่ะ
ใช
คือมีแต่คนแบบชม
่
เจ๋ง
ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ต้องมาเป็นนางร้ายแบบพีเรียด มันเป็นยังไงอ่ะ
พีเรียดค่ะจริงๆมันยากด้วยความที่มันต้องเป็นหม่อมแล้วก็ไอความที่เวลาเราเล่นกับเขาเนี่ยเราก็ต้องคงความเขาเรียกว่า บางทีก็ต้องเด็กอะ
เด็ก แบ๊ว
ใช่ก็ต้องแบลกับเขาไปอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกแค่ตัวเองว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบพยายามที่จะ
พี่ชายพัดขา
ซึมซับความเป็นน้องแต่เขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เฮ้ย
ที่จะทำให้รู้สึกด
จริงเหรอครับ
ี
อันนี้ confirm นี่
พี่เนย
อันนี้นี่ดูอัดอั้นมากเลยให้เผา
confirm
ทำไม
ดีกว่า
อันนี้ confirm
จริงๆ จริงๆแล้วเป็น
ช่วยกันเบล
จริงๆ
ยังไง
ล่าช่วยกันจับมือ
เดี๋ยวผมออกไปก็ได้จบไป
ไม่เพราะแบบ
จับมือช่วยพี่
พี่เจิญหนูอะไม่
อ่า
ให้เขาเรียกว่าพี่ไงโอ๊ยลืมไม่ให้เขาเรียกว่าพี่เพราะแบบ
เก็บลม
เราจะได้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราได้รู้สึกเด็กกว่าเขาเขาจะได้รู้สึกไม่เกรงเวลาเข้าฉากกับเราแต่ความจริงแล้วคือไม่เลยนางไม่เกรงเกินไป
อ่า ครับ เฮ้ย
ไม่
จนถึงขั้นแบบเรียกว่ากวนอะ
เกรงเกินไป
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับ
จริงเหรอนี่คุณเป็นเรื่องแรกไม่มีการแบบว่าเคารพพี่เพ้อหรือแบบมีการแบบว่าดู
คือแบบ
เคารพจนเกินไป
เครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เรา
ไม่ผมว่า
อาจจะเปิดโอ๊ยจะเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย
เปิดโอกาสให้เขามากเกินไป
เปิดโอกาสให้เขามากเกินไปอ่ะ
โอเค จริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่หรอกครับเขามาพูดแบบใส่ไฟผมให้แหละจริงๆแล้วผมเป็นคนแบบน่ารักนิ่งๆอยู่แล้วเหมือนผู้ชาย
เอ๊ะ
นิ่งมาก
เดี๋ยวโทรกลับสักหนึ่งที
นิ่งมาก
ปลอมมาก
อ้าว
ปลอมมากปลอมมากเจมส์ปลอมมากอะเดี๋ยวก่อนตอน
โอ้ยชม ทำไมเขาถึงเซ็นเซอร์ชื่อหนูอะคะ
อะไรเหรอ
ใจเย็นสิลูกใจเย็นเนอะ
ไม่ได้
มัน
เออ
เซ็นเซอร์ไม่ได้เซ็นเซอร์
จะเป็นเบลแล้วก็เป็นดอกจันดอกอ๋อ
มันเขียนว่าน่ารักไงก็เลยแบบอาจจะมี
น่า
บางทีอาจจะแบบว่า
บางคำ
รัก
ผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะจ๊ะต้อง
บางคำเข้ามาใช่
อ๋อ
บอกว่า <laughs> มีคนบอกว่าอยากไปจิบน้ำชามากๆก็ต้องรีบตอบคำถามแต่อีกแป๊บนึงตอนนี้คุยเรื่องละครนิดนึงมีคนชอบฉากที่ทั้งสองคนคือเจมส์กับเบลล่าเนี่ยบอกรักกันในคลอง
อืมค่ะ
มากๆเล่าให้ฟังหน่อยว่าฉากนั้นเนี่ยมันคือเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไงบรรยากาศในกองเป็นยังไง
ผมว่าก็จะเป็นฉากแบบเกือบสุดท้ายแล้วเนาะเกือบสุดท้ายของเรื่องแล้วก็เป็นเหมือนกับบทสรุปว่าทำไมเราถึงรักแล้วก็จบสุดท้ายไปขอแต่งงาน
ใช่ ใช่ คือเหมือนเป็นฉากที่สารภาพรักกัน
อืม
อย่างเป็นทางการเนาะ
ครับ
แล้วก็แบบบอกความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แปลกมากที่ป้าแจ๋วไม่วอมาเลยเนาะวันนั้นคือปล่อยให้เราอยู่ในน้ำไปเรื่อยๆประมาณแบบ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
คือขึ้นมาก็ป่วยครับ
แล้วคือมอนิเตอร์อยู่ไกลมากแล้วยุงก็กัดแล้วเจมแบบเจมแช่อยู่นานกว่าไงจนสั่นจนแบบเล่นไม่ได้ปากสั่นต้องแอบแบบจับมือไว้ใต้น้ำแล้วแบบเจมแกหยุดสั่นก่อนแกรักฉันแป๊บ
จริงเหรอ
คือ
นึงนะ <laughs> อย่างเงี้ย
เวลาผมพูดไปอย่างเงี้ย
เออปากเริ่มสั่นแล้วไง
จริงๆคือแบบมันลงน้ำแต่แบบว่ามันแห้งไม่ใช่ลงน้ำลงน้ำ
แฮง
ไม่ใช่ลงน้ำตั้งแต่แบบว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตก
เอาละค่ะความจริงถูกเปิดเผยมาแล้วว่า
ไม่ผมอ่านนี่อยู่ผมว่าระบบมันแห้งจริงไหมครับระบบแห้งจริงเหรอ
ไม่ค่ะเขาเขียนว่าระบบ
ระบบแห้งจริงเหรอ
แฮงหรือเปล่า
นี่ไงบอกว่ารู้สึกระบบใจแห้งแห้งอ่ะ
เจมส์ตลกมาก
ไม่ใช่เจมส์
ไม่ใช่เหรอ
แล้วเราพูดได้ต่อเลย
ไม่ใช่เจมส์
โอ
ไหมคะ
อ่ะ
เคโอเค
หลังจากที่แห้งแล้วก็มาถ่ายละครแล้วไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกระบบใจแห้งแห้งอ่ะแล้วคือมันลงน้ำตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนาะแล้ว
อ่ะต่อ
อืม
ก็เล่นจนไปถึงแบบว่าพระอาทิตย์ตกแล้วแบบว่าหนาวจนแบบน้ำมันเย็นหมดแล้ว
เออใช่คือน้ำมันเริ่มเย็นมันเริ่มมืดไงยุงก็กัด
แล้วก็ยุงก็กัด ยุงกัดแมลงอีก
ขนาดอยู่ในน้ำยุงยังบินมากัดในน้ำอ่ะ
มัน
เฮ้ยมัน
ไม่ใช่แล้วแหละ
อะไรปะ
อ้าวเหรองั้นคงไม่ใช่ยุงไว้
ไม่ได้มั้ง
มันกัดบน
ไม่ได้นะ
เข้าใจผิดไปอ๋อโอ
ผิวน้ำ
ไม่ได้นะ
เคโอเค
ก็เป็นบรรยากาศตอนนั้นซึ่งก็ถ่ายทำกันมา
ใช่ แต่ว่าแต่ออกมาคือเอ้ยแต่เราก็ยังไม่เห็นหรอเพิ่งได้เห็นโอ้เป็นอะไร
ยากลำบาก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะไม่เคยออกรายการนี้
กลับบ้านดีกว่า
ไม่ออกไปแล้วครั้งหนึ่ง
ในรายการไอเนี่ย
เออ
อะไรนะเปิดกองวิกสามเราก็ได้เห็นตอนนั้นแล้วเราก็แบบ
ใช่ครับแล้วก็ พร้อมๆกับทุกคน
เฮ้ยมันน่ารักขนาดนี้เลยอ่ะขนาดเราดูเองเรายังแบบ
แก้ว
ชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ
เนาะโอ
แต่มีอี
ชอบเหมือนกันค่ะนี้ชอบเหมือนกัน
เค
กซีนหนึ่งฟินกว่านะฮะ
ฉากไหนฉากไหน
เดี๋ยวคอยไปดูแล้วกัน
อ๋อยังไม่ออกอากาศ
ยังค่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายฉากนั้นไม่มีสื่อ
ถ้างั้นต้องติดตาม
ใช่แล้วจิกหมอนด้วย
จิกหมอน
ใช่ไหม
จิกหมอนสุดๆเลย
ห
confirm
มอนทองทุเรียน
เอาล่ะ ต้องรอติดตามชมเตรียมหมอนไว้หลายๆใบเผื่อจิกแล้วขาดค่ะแล้วขาดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้นะคะมาถึงคำถามแรกกันดีกว่า
จะเรียนหมอน
มีคำถามมาแล้ว
คำถามมาแล้วใครอยากได้ของรางวัลต้องรีบตอบรีบฟังคำถามกันให้ดีๆคำถามแรกคำถามนี้เป็นของพี่เนยโชติกาเอา
รอระบบกันนะล่ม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 
มีการบอกว่ารอระบบก่อนนะลม
ล ม
บอกแล้วว่ามันแห้ง
นะจ๊ะ
ลม
แล้วงั้นเรามาอ่านข้อความเล่นๆไหมทำอะไร
เห็นไหม yes ระบบล่มไง
โอ๊ยแต่เราชอบคนนี้มากเจมส์คะ หันซ้ายหน่อยค่ะใจเราจะได้ตรงกัน <laughs> อะไรเนี่ย
น่ารักอ่ะคือ